ก่อนที่เราจะเริ่มต้นขอให้ทุกคนกดติดตามช่องของเราเพื่อสนับสนุนและรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่องช่อง TrendTech6 ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกคนและพร้อมนำเสนอเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเสมอ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับ Motorola Adgo 70 Pro 5G สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ปี 2025 ที่ถูกออกแบบมาเพื่อนำเสนอประสิทธิภาพ ความลื่นไหลและนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่ที่ต้องการประสบการณ์มือถือที่ทันสมัยและเชื่อถือได้ อุปกรณ์รุ่นนี้เปิดตัวด้วยคุณสมบัติที่มั่นใจยิ่งขึ้น ทั้งความเร็วการออกแบบและส่วนผสมของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่ถูกปรับแต่งมาเพื่อการใช้งานในทุกๆวันอย่างราบรื่นและมีเสถียรภาพ เหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการโทรศัพท์ที่ใช้งานได้ดีในทุกสถานการณ์ ดีไซน์ของ Adgo 70 Pro 5G มาพร้อมตัวเครื่องบางเบาและจับถนัดมือให้ความรู้สึกพรีเมียมและทนทานสำหรับการใช้งานประจำวัน หน้าจอแสดงผลมีสีสันสดใสความสว่างสูงและการตอบสนองที่ลื่นไหลทำให้ประสบการณ์รับชมวิดีโอเล่นเกมทำงานหรือใช้งานทั่วไปเป็นไปอย่างเต็มอรรถรส ชิปเซ็ตที่อัปเกรดใหม่ช่วยเพิ่มทั้งความเร็ว ประสิทธิภาพกราฟิกและพลังขององค์การทำงานหลายอย่างพร้อมกัน ส่วนระบบ 5G ช่วยให้การเชื่อมต่อออนไลน์เป็นไปอย่างรวดเร็ว เสถียรและตอบสนองไวเหมาะกับการสตรีมการเล่นเกมและการใช้งานโซเชียลมีเดีย กล้องถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของ Adgo 70 Pro 5G เซนเซอร์หลักสามารถเก็บรายละเอียดได้คมชัด สีสันสมจริงทั้งในสภาพแสงกลางแจ้งภายในอาคาร หรือแม้แต่ในที่แสงน้อยเลนส์เสริมเพิ่มความยืดหยุ่นทั้งการถ่ายมุมกว้าง ภาพบุคคลและภาพระยะใกล้ช่วยให้ผู้ใช้สามารถสร้างสรรค์ภาพถ่ายได้หลากหลายสไตล์ ฟีเจอร์วิดีโอได้รับการปรับปรุงด้วยระบบกันสั่นที่ดีขึ้น โฟกัสที่แม่นยำและการประมวลผลภาพที่ช่วยให้วิดีโอนิ่งและคมชัด เหมาะทั้งการแชร์และการทำคอนเทนต์ ซอฟต์แวร์ถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย ลื่นไหลและสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการ การอัปเดตระบบและการจัดการทรัพยากรที่ดีขึ้นช่วยให้เครื่องทำงานเร็วและเสถียรในระยะยาว พื้นที่จัดเก็บที่ให้มามากเพียงพอสำหรับแอป รูปภาพวิดีโอและไฟล์ต่างๆ รองรับผู้ใช้ที่มีการใช้งานหนัก แบตเตอรี่รองรับการใช้งานได้ตลอดวัน และเทคโนโลยีชาร์จเร็วช่วยลดเวลารอ ทำให้เครื่องพร้อมใช้งานอยู่เสมอ เมื่อรวมทุกอย่างแล้ว Motorola Adgo 70 Pro 5G จึงเป็นสมาร์ทโฟนที่สมดุลทั้งด้านฟีเจอร์ ประสิทธิภาพและความสะดวกเหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการมือถือที่ครบเครื่องในปี 2025 อย่าลืมกดติดตามช่อง TrendTech6 เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆ และอัปเดตเทคโนโลยีในอนาคต ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดติดตามอีกครั้งก่อนออกจากวิดีโอครับ